สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ BOTCHANA .com อีกเช่นเคยอ่ะ <laughs> มามาเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับผมผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะมาเจอกันทุกครั้งต้องทำกำไรกันทุกทีทุกครั้งไปเลยกับเว็บ BOTCHANA นะโอเคมาผู้ชมขอแนะนำนึงสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจจะลองเข้าทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยที่แอด BOTCHANA เนี่ยด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA เข้ามาสอบถามกันได้เลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะจ๊ะนะโอเคมาผู้ชมวันนี้ผมมาพร้อมทุน แปดหมื่นหกพันสองร้อยสิบ ตรงนี้เลยนะและเกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้ผมดูกราฟจากสถิติแล้วเนี่ย รูเล็ตน่าเล่นมากเลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นที่รูเล็ตกันเลย โอเคพอเข้ามาแล้วรูปแบบการเล่นนะครับผมโอ้ กราฟกราฟเข้าไปสูงมากเลยนะผู้ชมนะ <laughs> โอเคเราเล่น red black ไปเลยผู้ชมแล้วก็รูปแบบการเดินเงินนะครับผมจะเดินเงินที่ลาบูแชร์นะเน้นจบเร็วจบไวกำไรงามต้องไว้ใจลาบูแชร์เท่านั้นโอเคมาส่วนกำหนดกำไรเป้าหมายในวันนี้นะผมมาพร้อมทุน แปดหมื่นหกพัน ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลงไปที่ สองหมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ขาดทุนไม่เกิน เจ็ดหมื่นห้าพัน ใช่ไหมอ่าอ่ะประมาณนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะผู้ชมแล้วก็ชิปเริ่มต้นผมจะเริ่มต้นไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย ประมาณนี้นะผู้ชมพอตั้งค่าต่างๆเสร็จสิ้นแล้วก็สร้างบอทไปเลย พอสร้างบอทเสร็จแล้วก็เริ่มบอทเลยครับเพื่อเป็นการเสียเวลาในการทำกำไรให้กับเรานะโอเคมาในตาที่ สี่สิบเก้า ตัวที่ เจ็ดสิบเอ็ด เขาก็กำลังเล่นกันอยู่เดี๋ยวเรารอเขาจบตานี้สักครู่นะผู้ชม ในตาที่ห้าสิบโต๊ะที่เจ็ดสิบเอ็ดนะผู้ชมโต๊ะเดิมของเรารอบนี้บอทบอกว่า red มาแน่นอนเราก็ลงไปที่ red นะเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะและผลออกมาเป็น red ชนะไปนะผู้ชมโอ้โห มารอบแรกก็ชนะไปแล้วนะครับผมด้วยกำไร สี่พันห้าร้อย ตรงนี้เลยเออ มารอบแรกก็ เล่นดวงกันไปเลยนะครับผมกำไรกันมาแล้วนะในรอบแรกนะโอเคผู้ชมก่อนจะถึงกำไรเป้าหมายนะครับผมคงต้องใช้ระยะเวลาสักนิดสักหน่อยนึงนะอาจจะไม่หลายไม้หรอกผมดูจากกราฟเขาแล้วเนี่ยมีแต่คุมีแต่ขึ้นอย่างเดียวเออมือคุอะไรล่ะเออมีแต่ขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเดียวนะยังไงเราก็กำไรแล้วก็ชนะแน่นอนในเกมสั้นๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวผม fast forward ไปฝากบอร์ดไว้กับผู้ชมนะครับผม fast forward ไปแล้วเราค่อยมาเจอกันทีตอนถึงกำไรเป้าหมายนะผู้ชมโอเคสาม สอง หนึ่งไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าจะจบกันไปแล้วนะครับผมบอทหยุดทำงานเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผม refresh หน้าสักรอบนึงก่อน ปั๊บนี่ผู้ชมโอ้โห นี่ดูกระเป๋าตังค์ผมครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ โอ้โหมาเป็นเลขตองเลยผู้ชม <laughs> อ่ะมาเป็นเลขตองเลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ นะครับตรงนี้เลยนะผู้ชม <laughs> ถ้าเจ็ดเป็นหนึ่งนี้เนี่ยเป็น double ตองไปเลยนะ <laughs> อ่ะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูประวัติการเล่นสักหน่อยดีกว่าผู้ชม ปั๊บดูข้อมูลการเล่นอ่ะนี่ผู้ชมจบไปนะครับผมเล่นไปทั้งหมดจบไปสิบสี่รอบนะกำไรรอบล่าสุด สี่พันห้าร้อย ชิปที่ลงรอบล่าสุด สี่พันห้าร้อย ตรงนี้เลยผู้ชมโอ้โห เล่นกันดูเดือดอยู่งั้นเนี่ยสองหน้ากันไปเลยนะผู้ชม ยังไงเนี่ยเสียเสียเยอะสุดเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสองพัน หรือเปล่าอ่าเสียเยอะสุด หนึ่งหมื่นสองพัน นะผู้ชมโอเคมาดูที่กราฟรายได้กันสักหน่อยปั๊บเริ่มมาจากตรงนี้นะครับผมมาเราก็ได้กำไรแล้วก็เสียไปเสียไปกำไรนะครับเสียเสียเสียมารัวๆอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็กำไรกำไรกำไรมาจนจบตรงนี้เลยนะครับผมอ่ากำไรรอบล่าสุด สี่พันห้าร้อย นะครับผมกำไรสะสม สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ผู้ชม สองหมื่นสองพันห้าร้อย ตรงนี้นะโอ้โหได้ lucky coin มาห้าร้อยนะครับผม <laughs> อะไรมันจะ lucky coin ที่ทุกรอบขนาดนี้นะเออคนมันจะดวงนะ <laughs> หรือว่า BOTCHANA เข้าใจดีนะครับผมปล่อยปล่อยให้อีกนิดนึงอะไรอย่างนี้ <laughs> อ่ะโอเคก็จบกันไปผู้ชมจบกันไปแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มันง่ายมากๆเลยใช่ไหมกับการทิ้งบอทไว้ก็ทำกำไรให้กับเราโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเหนื่อยนั่งแช่รอหัวร้อนนะครับผมก็นี่ครับสบายๆนะจบกันไปนะเขาก็เราก็ปล่อยเขาเล่นไปเราก็ไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับสบายๆชิวๆไม่ต้องมานั่งกดดันเครียดตัวเองอย่างนี้นะครับผมตั้งกำหนดกำไรกันไว้นะครับผมตั้งค่ากันให้ดีดูกราฟกันให้ดีก่อนเล่นนะผู้ชมผมเตือนทุกครั้งนะใครจะทำกำไรก็ดูกราฟกันให้ดีนะครับผมนะใครสนใจสูตรนี้ก็เอาไปใช้ไปปรับเปลี่ยนใช้กันได้เลยหรือจะลองหลายๆสูตรลองหลายๆแบบก็ไม่ว่ากันนะครับผมอ่ะหาสูตรของตัวเองให้ได้ <laughs> ประมาณนั้นนะผู้ชมนะก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมอ่าไว้คลิปหน้าผมมีอะไรมาเด่นยังไงก็ฝากติดตามไว้ที่ช่องนี้ด้วยนะก็ฝากนิดนึงสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจจะลองทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามมันได้เลยที่แอด BOTCHANA เนี่ยด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA แอดเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายอะไรทั้งนั้นนะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะผู้ชมสวัสดีครับ